โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้เว็บไซต์ตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสมัครครั้งแรกหรือว่าแนะนำเพื่อนนะครับรับไปเลยหัวละ5บาทนะครับและสมัครครั้งแรกรับไปเลย 3,000 บาทแบบฟรีๆเพื่อทำการลงทุนและรับกำไรหรือว่าคอมมิชชั่นครับท่านผู้ชมเว็บไซต์ตัวนี้นะครับถอนขั้นต่ำแค่100บาทนะครับคนดูและเติมขั้นต่ำ500 บาทครับและสายฟรียังสามารถเล่นได้นะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมถอนให้ดูนะครับว่าเว็บไซต์ตัวนี้ยังถอนได้อยู่ไหมกดเข้าไปตรงคำว่าถอนปุ๊บตอนนี้ผมมียอดอยู่907บาทนะครับผมจะทำการถอนทั้งหมดเลยนะครับคนดูประวัติการถอนของผมเนี่ยเยอะอยู่นะเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเนี่ย500บาทนะครับ785บาท449บาท600บาท200บาท300บาท192บาทเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับประวัติการถอนผมปะนะครับใส่ยอดไป907บาทแล้วก็เว็บไซต์ตัวนี้นะครับถอนด้วยวิธีการใส่ QR code ครับตรงนี้ปุ๊บ QR code บัญชีธนาคารเราละครับปึ๊บเราก็เลือกหา QR code ของเราหลังจากที่เราได้ QR code มาแล้วนะครับกดยืนยันนะครับกดการถอนเงินแล้วก็ใส่รหัสยืนยันครับรหัสยืนยันเนี่ยเราต้องตั้งนะครับคนดูถึงจะใส่ได้นะครับก็คือวิธีการตั้งคลิปการสอนตั้งบัญชีธนาคารผูกบัญชีธนาคารตั้งยืนยันแบบนี้นะครับอยู่ตรงใต้ description กดเข้าไปแล้วไปดูนะครับปะนะครับกดยืนยันเพื่อทำการถอนเลยครับปุ๊บเงินหักไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ907บาทนะครับแล้วก็มารอตรงมาดูตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะบอกว่ากำลังโอนเงิน ก็ต้องรอครับว่ามันจะเข้าตอนไหนนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเมื่อก่อนที่ผมถอนเนี่ยหรือว่าก่อนหน้านี้ที่ผมถอนเนี่ยเข้าเร็วมากครับท่านผู้ชมถอนไม่ถึง10นาทีครับเงินเข้าแต่ว่าเรามาดูวันนี้นะครับว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะครับในเวลาเท่าไหร่นะครับนี่ไงนะครับมันก็จะบอกนะครับประกาศผู้ใช้ใหม่รับโบนัสเพิ่ม 3% จากการฝากเงินครั้งแรกจำกัดเวลา96 ชั่วโมงโอกาสหายากเชิญเพื่อนมาสร้างรายได้กิจกรรมการเชิญเพื่อนจะเปิดตั้งแต่วันที่21กันยายนจนถึง30ทุกครั้งที่เชิญเพื่อนลงทะเบียนสำเร็จจะได้5บาทเนี่ยและรางวัลจำกัดเพียง5คนแรกเท่านั้นอ๋อแต่ละวันน่ะเชิญเพื่อนได้หัวละ5บาทนะครับได้5คนก็คือได้วันละเท่าไหร่วันละ25บาทใช่ปะอันนี้ที่ผมเข้าใจนะนะครับเดี๋ยวใครอยากรู้ว่าวิธีการหาเงินหามาจากไหนนะครับก็คือเป็นการลงทุนครับลงทุนเนี่ยก็คือถ้าเราได้ 3,000 มาครั้งแรกนะครับคนดูที่เราสมัครอะตรงนี้เราจะได้ดุลทองตรงนี้ 3,000 นะครับเรากดเข้าไปตรงคำว่าอุปกรณ์นะครับแล้วก็เลื่อนหานะครับราคา 3,000 ตรงนี้เนี่ยก็ซื้อนะครับเพื่อทำการลงทุนเราก็จะได้รายได้รายวันวันละ3บาทนะครับมีเวลา90วันนะครับเอ้ยไม่ใช่มีเวลา30วันนะครับก็ได้90บาทนะครับก็คือจ่ายกันแค่90บาทครับเงินที่เราสามารถถอนได้แต่ว่าเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำ100บาทครับท่านผู้ชมแล้วก็เราแนะนำเพื่อนไงเห็นปะเราแนะนำเพื่อนหัวละ5บาทอย่างเนี้ยเราก็ได้ไปแล้วนะครับแล้วก็ผมลงทุนเว็บไซต์ตัวนี้ผมถึงได้ราคาลงทุนนะครับตอนนี้คือมีราคาอุ้ย 20,000 บาทเลยเหรอ 2,000 บาทอ่ะเอาตัว 2,000 บาทแล้วกันรายได้รายวันวันละ80บาทนะครับรายได้รวมได้ 16,000 บาทนะครับ มีเวลาอยู่ 200 วัน แล้วก็เวลา 5 วันราคา 500 บาท และได้รายวันวันละ 20 บาทนะครับ ได้ทั้งหมด 100 บาท เราก็จะคืนทุนและก็กำไรอันนี้นะ ที่ผมลงทุนอยู่นะครับก็คือราคา 1,000 บาท รายได้รายวันวันละ 40 รายได้รวม 8,000 บาทนะครับ อันนี้คือเวลา กำหนดของบอทตัวนี้นะครับ แล้วก็แนะนำที่ผมแนะนำก็คือราคา 2,000 บาท แล้วก็ 1,000 บาทครับนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าผม ได้มาเนี่ยเห็นปะที่ผมรายได้ จำนวนที่ผมลงทุน 1,200 บาท แต่รายได้ทั้งหมดที่ผมได้ 2,277 บาท เห็นปะกำไรโคตรเยอะเลยครับท่านผู้ชมเพราะผมลงทุนนานแล้วนะครับ ผมลงทุนตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 8 ที่ผมลงทุนไปนะครับ มันก็เราลงทุนก่อนเราก็ได้ก่อนครับท่านผู้ชมเราลงทุนทีหลังมันก็ประมาณนั้นแหละครับ ต้องค่อยๆเก็บค่อยๆออมไปครับ โอเคครับคนดูและถัดมานะครับก็จะเป็นการเติมเงินเพื่อทำการลงทุนเนาะใครที่อยากลงทุนก็กดเข้าไปตรงคำว่าเติมเงิน เติมขั้นต่ำ500 บาทนะครับ กดฝากเงินปุ๊บ แล้วก็คัดลอกตรงนี้ใส่ชื่อผู้โอน ใส่หมายเลขมือถือ แล้วก็ใส่สลิป ประวัติการโอนตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยัน ทำรายการไม่ถึง 5 นาทีครับ ถ้าตอนที่ผมเติมนะและการแนะนำเพื่อนเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับ วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ให้กดแชร์ตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนลงทุน 3 คนแรกได้ 60 บาท ลงทุน 7 คนแรก นี่ไงมันบอกแล้วคนดูถอนประสบผลสำเร็จก็คือถอนเงินสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับที่ผมดูแป๊บนึงไปดูก่อน 800 กว่าบาทใช่ปะที่มันบอกเมื่อกี้นี่ไงมันบอกว่าถอนสำเร็จแล้วเงินเข้าบัญชีผมเป็นที่เรียบร้อยละเร็วมากๆครับท่านผู้ชมอ่ะเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ เพื่อนลงทุน 7 คนเราจะได้ 150 บาท เพื่อนลงทุน 12 คนเราจะได้ 1,000 บาท ตอนนี้คือผมได้รับ 2 อันแรกละและสามอันเนี่ยผมยังไม่ได้รับครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่ สวัสดีครับ